สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี บริหารงาน โดยนายชินกร ค้าอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มีบุคลากรในสังกัด ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 17 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 44 คน พนักงานราชการจำนวน 405 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจำนวน 20 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 156 ตำบล ห้องสมุดประชาชนจำนวน 20 แห่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 3 ด้านดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการชี้แนะและอำนวยความสะดวกให้แก่บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภท โดยไม่มีภาระค่าใช้จ่าย รวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มให้กับตนเอง หรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยอาจจะได้รับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสม 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กระตุ้นให้บุคคลทุกช่วงวัย ทุกอาชีพใฝ่เรียนรู้ หรือฝึกฝนในเรื่องที่ตนถนัดหรือสนใจเพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทักษะ ความเชี่ยวชาญด้านของการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การดำเนินชีวิตอย่างผาสุก หรือการร่วมพัฒนาชุมชนของตนมีระบบการแนะแนวการเรียน และการประกอบอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนเตรียมการวางแผนตามความถนัดของตน 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการเรียนรู้สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในสถานศึกษาด้วยหลักสูตรที่สอดคล้องกับพัฒนาการของโลก และตามความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัด หรือความสนใจของตน การประเมินผลเพื่อให้ผู้เรียนได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยต้องไม่ใช้วิธีการทดสอบความรู้ในทางวิชาการแต่เพียงด้านเดียว และมีการร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษา เพื่อสนับสนุนการศึกษาต่อในระดับที่สูงสุด ทั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ขับเคลื่อนงานการจัดการเรียนรู้ในทุกกิจกรรม โดยเบื้องต้นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรทุกระดับ เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้พร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้บริการที่เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา โดยมีเป้าหมายเดียวกัน คือ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุขพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มุ่งต่อยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตามวิสัยทัศน์ตามประเทศไทยที่ว่า ประเทศมีความมั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง